สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู มีดเก่านะครับ มีดเมื่อถูกใช้ไปนานๆนะครับ เมื่อถูกใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย มีด มันจะไม่ค่อยคมนะครับ ถ้าเป็นมีดหมดคมนะครับ ถ้าเป็นมีดหมดคมเนี่ยคมชุบจะหมดก็คือต้องเข่นใหม่นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ การที่ลับแบบ องศาที่ค่อนข้างจะใช้ยากนะครับ ก็คือมีดสีเล่มนี้นะครับ เป็นมีดชาวบ้านนะครับ เป็นมีดชาวบ้านที่เอามา ก็คือจะมาชุบใหม่นั่นแหละนะครับ มาเข่นใหม่ชุบใหม่นะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ มันอาจจะยังไม่หมดคมก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือก็ต้องชุบใหม่นะครับ ถ้าสมมติว่า เรานำมาบริหารจัดการผ่านกระบวนการ เกิดว่าถ้าสมมุติว่าเราปาดใบแล้วเอาไปใช้ต่อเนี่ย เกิดสมมุติว่า อาจจะตัวมีดเนี่ยมันชุบมาไม่แข็งพอ มันก็ใช้งานไม่ดีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเริ่มกระบวนการใหม่นะครับ ก็คือ นำมาเผาให้เกรนโตคืนมานะครับ เสร็จแล้วก็ชุบคมใหม่ ชุบคมใหม่ ปาดคมใหม่นะครับ เจียปรับแต่งใหม่นะครับ ทีนี้ ถ้าหากมีคำถามว่า คมลักษณะยังไงที่ เลิกใช้นะครับ ที่เลิกใช้ขอใช้คำว่าเลิกใช้แล้วกัน เพราะว่าอันนี้ก็คือเลิกใช้ละจะต้องมาทำใหม่นะครับ เรามาดูเล่มแรกก่อนนะครับ เรามาดูเล่มแรกถ้าเราดูชัดๆนะครับ ตัวนี้เป็นกลีบบัวนะครับ กลีบบัวแต่ลักษณะการลับเนี่ย น่าจะลับเอาเฉพาะคมนะครับ น่าจะลับเอาเฉพาะในส่วนของคม เป็นลักษณะของคม V นะครับ คม V นะครับ ถ้าเราสังเกตฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่ากันนะครับ พอรับลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยมีดมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ มีดจะใช้งานไม่ได้ในการใช้งานจริงของชาวบ้านนะครับ ที่เขาใช้มีด จริง ๆนะครับ ถ้ามาดูเล่มที่2นะครับ เล่มที่2ตัวนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ ตัวนี้จะเห็นชัดก็คือจะเป็น V มาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น V มาเลยนะครับ ฝั่งนี้เข้ามานะครับ ฝั่งนี้ก็เข้ามานะครับ ก็จะเป็น V มาเลย แล้วก็เป็น V หนาด้วยนะครับ ดูลักษณะ ดูจากปลายเนี่ยหนาเลยนะครับ ซึ่งเวลา ใช้เนี่ยมันก็จะไม่สู้ไม้นะครับ ก็เลยต้องมาเข่นใหม่นะครับ เข่นใหม่ทำให้บางลงนะครับ เป็น V มาเลยนะครับ เล่มต่อมานะครับ เล่มต่อมาตัวนี้เป็น เหมือนกันนะครับ ลักษณะน่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นคนคนเดียวกันลับนะครับ ลักษณะเหมือนกันก็คือลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาในลักษณะอย่างนี้เลย เป็น V เหมือนกันนะครับเป็น V ก็คือ V ที่รับเฉพาะส่วนปลายนะครับซึ่ง ปกติเราจะไม่ค่อยพบในมีดชาวบ้านนะครับ ปกติเราจะไม่ค่อยพบการใช้งานคมลักษณะอย่างนี้ในมีดชาวบ้านนะครับ ซึ่ง ตอนมาใหม่ๆอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่การรับใช้งานรับไปรับมาก็น่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็เลยต้องมาทำใหม่เพราะว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มสุดท้ายก็คล้ายๆกันนะครับ เล่มสุดท้ายก็คล้ายๆกันก็คือ V เหมือนกันนะครับ เป็น V มาเหมือนกัน ก็คือทั้งหมดนี้จะต้องชุบใหม่นะครับ ชุบใหม่ก่อนในเบื้องต้นนะครับปรับสภาพเหล็กคืนมา ให้มันพร้อมกับการชุบเสร็จแล้วก็ชุบใหม่ชุบใหม่แล้วก็คืนไฟ ครับคืนไฟปาดใบใหม่ตั้ง balance ใหม่ ก็คือต้องทำ แทบจะบอกได้ว่าทำใหม่เลยนะครับ นอกจากการปรับแต่งแล้วเนี่ยก็ยังต้องมีการตีเพิ่มเติมในบางส่วนนะครับ เช่นในส่วนของตรงนี้นะครับอาจจะมีการตีการแต่งนะครับ นี่คือ สภาพของมีด ที่เลิกใช้งานนะครับแล้วก็จะต้องมาทำใหม่นะครับถ้าเล่มนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอามีดทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งสี่เล่มเนี่ยไปรับในลักษณะของคม V ก็คือรับอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเล่มนี้จะเห็นชัดนะครับจะเป็นบาร์เลยเป็นบาร์เป็นเส้นนะครับ ถ้าเราไปรับคมดีๆเนี่ย มันสามารถกรีดกระดาษได้นะครับกรีดหวานเลยแหละคมเนี่ยนะครับ แต่ว่า พอเอาไปใช้งานกับไม้เนี่ยมันใช้งานไม่ได้ นะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไม เวลาเราจะเลือกซื้อนะครับเวลาเลือกซื้อเลือกหามีดเนี่ย เราจะต้องดูการใช้งานกับไม้เป็นหลักนะครับใช้งานกับไม้เป็นหลักไม่ได้ใช้งานกับกระดาษนะครับ ตัวนี้จะเป็น V มาเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดนี้ก็คือจะต้องทำใหม่หมดนะครับ ทำใหม่หมดเลยนะครับนี่คือมีด ที่ เลิกใช้งานแล้วก็จะต้องเอามาทำใหม่นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ